เคยได้ยินคำนี้ไหมคะเพื่อนๆ ความคิด เราทุกข์เพราะความคิด ใช่ค่ะ เหมือนในเวลาปฏิบัติเนาะ สังเกตไหมคะ เวลาเราลืมตา ความคิดมันจะหายไป แต่พอเวลานั่งหลับตาเท่านั้นแหละ ความคิดน่ะ มันมาจากไหนก็ไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ใช่เลยค่ะ หลังจากที่เรานั่งสมาธิได้2 อาทิตย์ เราเริ่มเห็นสภาวะนี้ คือความคิดมันฟุ้ง ฟุ้งมาก จนแทบรู้สึกตัวแทบไม่ทันนะ บางทีอ่ะ เราก็หลงไปสร้างบ้านสร้างเมืองเหมือนยังกับเหมือนเราตามความคิดนั่นไปอ่ะ แต่ลืมกาย ใช่ ทีนี้เราก็พยายามกลับมารู้สึกตัวนะ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน เราก็เลยมาเอะใจว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงตามไปไกลขนาดนั้นน่ะ กว่าเราจะกลับมารู้สึกตัวได้ มันใช้เวลา โห เป็นนาที2 นาทีนะ เป็นเรื่องเป็นราวเลยแหละ เหมือนอารมณ์มันตกค้างอะ เวลาเราออกไปทำงานข้างนอก มันก็ต้องมีการกระทบกระทั่ง เป็นธรรมดาใช่ไหมคะ นี่แหละเราถึงต้องแบบพอหลับตาเสร็จ อุ้ย ตัวเราอะอยู่บ้าน แต่ความคิดเราอะโน่น ยังไปทะเลาะกับเจ้านายอยู่ อยู่ที่ออฟฟิศอยู่เลย มันยังไม่กลับมา นี่แหละค่ะ จิตมันไม่ยอมกลับมาบ้าน มันทิ้งกายไป เพื่อนๆ เป็นเหมือนเราไหม เราคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะเป็นเหมือนเราเหมือนกันเนาะ ทีนี้เรามาเริ่มรู้สึกตัวเนาะ ก็นี่แหละค่ะ ได้ยินเทปของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนี่แหละ ท่านก็บอกว่าวิธีการแก้ความคิดฟุ้งซ่านน่ะ ก็ให้จับภาพพระ ใช่ค่ะ เอาพระไว้ที่กลางหน้าอก หรือว่าเอาไว้ที่หน้าผาก หรือว่าเอาไว้ที่บนกลางกระหม่อม หรือว่ายังไงก็ได้ เอาที่ตัวเองแบบสบายๆ ไม่ต้องเครียดจนเกินไป ไม่หนักจนเกินไป เอาแบบผ่อนหนักผ่อนเบานะ เอาตรงกลาง ท่านก็ว่าอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็เริ่มแบบจับภาพพระพร้อมกันกับพุทโธบริกรรม อันนี้บริกรรมเราก็ยังมีอยู่นะ คำบริกรรมเรายังไม่ได้หายตอนนี้นะคะ เราก็แบบพุทโธ พุทโธ ลมหายใจก็แนบไปเลย แล้วก็รวมกับการจับภาพพระนี้ด้วย โอ้โห ทำไมมันดื้อขนาดนี้ จิตเรามันดื้อ ดื้อเหลือเกิน มันไม่ยอมกลับเข้ามา รู้ไหม เราปวดหัวมาก ปวดหัวแทบหัวจะระเบิด เพื่อนๆลองคิดดูนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นนะ มันเหมือนกับแบบ มันแน่นอะ มันอึดอัด เหมือนใส่หมวกกันน็อก ที่แบบลองคิดดูนะ ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็มีไขควงอะ แล้วก็เคยเห็นตุ๊กตาลานไหม ไขลานอะ แล้วก็มันไขลานที่ตรงศีรษะนะคะ นั่นแหละ แล้วก็มันเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก หรือว่าทำให้มันขยับน่ะ เคยเห็นใช่ไหมคะ ตุ๊กตาแบบนั้น นั่นแหละความรู้สึก ความรู้สึกของเราอ่ะ มันเป็นแบบนั้นเลยนะ มันปวด ปวดยังกับมันจะเผา มันจะไหม้ มันจะระเบิดออกมาเลยอ่ะ โอ้โห เราก็ไม่ทิ้ง เราก็พุทโธ พุทโธ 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 ย้ำย้ำเน้นเน้นเน้นลงไปอ่ะ โอ้ เราเป็นแบบว่าเราไข้เลยนะ เราไข้แตกเลยอ่ะ แบบ โอ้โห ไข้ขึ้นสูงอ่ะ ไข้ขึ้นสูงอยู่ 3 วัน แต่เราก็ไม่ยอมนะ เราก็กินยาลงไป กินยาแล้วก็เอาอีก ไม่ยอม เราก็ไม่ยอม เราก็สู้ สู้แบบใจขาดดิ้นน่ะ เพราะว่าก็มันอยากจะเห็นนะเนาะ <laughs> มันอยากจะรู้ไง มันอยากด้วยความที่แบบเราเป็นคนนิสัยที่แปลกอยู่อย่างก็คือ ชอบเอาชนะ ไม่ใช่ว่าชอบเอาชนะคนอื่นนะ ชอบเอาชนะใจตัวเอง ชอบขัดใจตัวเอง อันนี้มันเป็นนิสัยเก่า นิสัยเดิมที่มีมาตั้งแต่เด็กๆแหละ ทำอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ดีอ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่เป็นเหมือนกับที่พ่อกับแม่สอนไว้ แต่ว่าความที่เป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ย เราก็ชอบไปทำใช่ไหมคะ มันในวัยเด็กๆอ่ะ แต่ว่าเราจะแบบไม่นะอย่าไป ไม่นะไม่ทำ เราจะเป็นคนแบบไม่ตามใจตัวเองอ่ะ นั่นแหละค่ะ มันก็เลยติดตัวมาจนกระทั่งมีนิสัยในการปฏิบัติก็คือชอบขัดใจ อะไรที่มันแบบ เฮ้ย ปล่อยเถอะ พอเถอะ เดี๋ยวหัวมันจะระเบิดนะ โอ้โห แบบ มันขึ้นมาเลยนะ มันโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ ว่าให้เราแบบ เฮ้ย อย่าทำนะ เดี๋ยวหัวมันจะระเบิดนะ เดี๋ยวมันจะเป็นบ้านะ เดี๋ยวมันจะเสียสตินะ มัน โอ้ สารพัดเลยค่ะ ความคิดน่ะ สารพัดคือมันอยากให้เราหยุด ไม่อยากทำต่อ มันไม่อยากให้เราเจอของดี เราก็เถียงมันเลยนะ เถียงเลยอะ เพราะว่าเราฟังแบบ โอ้โห แบบปรมาจารย์เลยอะ แบบ เนี่ย ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ คือเราฟังแบบ โอ้โห คือแบบ เอาไงวะ เอาไงเอากัน เพราะว่ามันมีอยู่เทปนึงอะ เราไปฟังมานะ หลวงปู่บอกว่า ถ้าทำแบบที่หลวงปู่บอกนะ ไม่เกิน 2 อาทิตย์นะ มันเข้าสมาธิได้เป๊งเลยอะ ถ้าไม่ได้นะ เอาเลย มาด่าหลวงปู่เลย เราก็หัวเราะเลย จะไปด่ายังไงหลวงปู่อยู่ไหน <laughs> อย่างนี้เนาะ คือเราเหมือนคนบ้าคนนึงอะ ทะเลาะกันกับเทปอะ เทป YouTube นี่แหละ <laughs> คือหลวงปู่เทศอะไรมาเราก็เถียงนะ ไม่เถียงธรรมดานะ ยืนเถียงนั่งเถียงนอนเถียง <laughs> แต่เราทำ เราปฏิบัติตาม เอาละวะ เชื่อหลวงปู่ หลวงปู่เขาบอกว่าหลวงปู่แบบ ท่านดีมาก ท่านประเสริฐมากอะไรอย่างนี้เนาะ เชื่อคนดี เชื่อคนประเสริฐ ท่านคงไม่พาเราแบบหลงทางหรอก เราเป็นอย่างนี้เลยนะ ทีนี้มันก็เหมือนกับแบบว่า โห มันทรมานจริงๆอะ เหมือนมีไฟอยู่ข้างในเลยนะ มันไม่ใช่แค่แบบ แค่หัวเท่านั้นน่ะ เหมือนมันมัดเป็นกระจุกเข้ามาอยู่เนี่ย ที่กลางไอ้ใต้ดั้งหักอะ ใช่ มันติ้ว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 เข้ามาแล้วที่ทั่วกายของเรานะ มันรู้สึกแน่น ทั้งแน่น ทั้งหนัก ทั้งเหมือนมีไฟอะ มีไฟวิ่งอยู่ตลอดเวลา สภาวะเนี้ย นี่คือเราเห็นแล้ว นี่ไงทำไมเราถึงเป็นไข้อ่ะ ใช่ คือมันกำลังปรับธาตุปรับขันธ์อยู่ มันกำลังฆ่าและเผากิเลสอยู่ไง ช่วงเนี้ย เราก็ไม่ยอมมันนะ นี่คือจุดที่แบบเราปฏิบัติใน เวลาเราแบบยังไงล่ะ ปัจจุบันน่ะ เหมือนเรากำลังทำงานทำอะไร เราก็ไม่ปล่อยพุทโธอยู่กับลมหายใจ ว่างเลยก็พุทโธ จับภาพภาพไปด้วย ทำงานไปด้วย รู้สึกตัวไปด้วย เราทำแบบนี้เลยนะ ยังไม่ถึง1อาทิตย์ด้วยซ้ำอ่ะ วันที่3อ่ะ มันเริ่มเปลี่ยน เพื่อนๆ มันเริ่มเปลี่ยนน่ะ คือเราไปนั่งปุ๊บนะ รู้สึกว่าความคิดมันน้อยลงอ่ะ มันเบา มันน้อยลง ทีนี้เราก็เริ่ม เฮ้ย มันชักจะใช่แล้วอ่ะ เราเริ่มจะเชื่อหลวงปู่ฤาษีแล้ว เราเริ่มแบบ อู้สาธุสาธุเลยอ่ะ เราก้มกราบเลยนะ แล้วทีนี้เราก็ไม่ยอมอ่ะ พอออกมาจากสมาธิปุ๊บ แล้วก็อีกแหละ คำบริกรรมก็ไม่ทิ้ง ภาพพระก็ไม่ทิ้ง ทีนี้เราเคลื่อนไง เราเลื่อนให้แบบภาพพระน่ะ มาไว้ตรงกลางกระหม่อม เป็นจุดดิ่งอ่ะ ให้มันตรงเลยอ่ะ ให้มันตรงว่ะ อันนี้เราคิดได้ไงเราก็ไม่รู้นะ แต่เรารู้สึกว่าเวลาเราเอามาไว้ที่กลางกระหม่อมเราอ่ะ ไว้ที่บนหัวเราอ่ะ มันรู้สึกว่ามันเข้าสมาธิได้ง่าย มันเข้าสมาธิได้ดี มันจับสังเกตได้ แล้วความคิดมันก็ไม่วิ่งมาทางข้างหน้าข้างหลังข้างๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันอยู่นิ่งได้อ่ะ นั่นแหละ อันนี้คือแต่ละคนนะ แต่ละคนว่าจะมีเทคนิควิธีการสังเกต อันนี้ก็คือต้องขยันสังเกตตัวเองนะ ถ้าไม่สังเกตแล้วก็ไม่เปรียบเทียบ คือจะไม่มีการพัฒนาไปเลยอะ นั่นแหละค่ะ ทีนี้เราก็ไม่ปล่อยแหละ เราก็กลับออกมาเนาะ เราก็กลับออกมาจากสมาธิอะ เราก็ไม่ปล่อยไม่อะไร เราก็ยังบริกรรมทำอะไรอยู่ มันก็ปวดหัวร้อนเนี่ย หูจนเป็นแบบแดงอะ หูแดงเลยนะ แล้วหน้าก็แดงออกแดงๆไปเลยอะ คือมันร้อนมากแล้วมันเหมือนมีพลังงานแบบแน่นๆ อึดอัดอึดอัดมือคือมันแน่น แน่นน่ะ ทีนี้เราก็เลยมารู้สึกตัวแบบ เอ๊ะ เรารู้สึกว่าเอามาไว้บนหัวแล้วมันจะแน่น นี่คือข้อเปรียบเทียบแล้วนะ อันที่สองข้อเปรียบเทียบ เราก็เลยมาเหมือนทำให้แบบภาพพระนะมันใหญ่ขึ้น ใช่ ใช่ค่ะเพื่อนๆ เราขยายภาพพระให้มันใหญ่ ใหญ่เสร็จแล้วก็คลุมลงมาทั้งกายเราอะ คลุมทั่วตัวเลยนะ พอรู้สึกว่าขณะที่เรานั่งสมาธิหลับตาเนี่ย เราเอาภาพพระมาคลุมลงทั้งตัวน่ะ ความรู้สึกหายฟับไปพร้อมๆกับตัวของเรา ไอ้พลังงานหนักๆอะ มันกลายเป็นพลังงานแบบว่างๆ มันว่างๆ แต่ยังไม่ มันไม่ใช่เชิงเบานะ แต่มันรู้สึกว่าว่างฟับ เหมือนวางอะไรหนักๆออกจากมืออะ เหมือนวางของหนักที่เราแบบยกของมาหนักๆ แล้วเรามันวางมันลงอะ ความรู้สึกนั้นเลยอะ แล้วก็เอ๊ะแหละ ตรงนั้นน่ะ เราก็มาสังเกตตัวเอง เอ๊ะ รู้สึกว่ามันสบาย สบายกว่าเราเอารูปพระมาวางไว้บนหัว ใช่ เราก็เลือกเอาภาพพระน่ะขยายให้เต็มตัวเลย แล้วก็วางเหมือนกับห่วงยางห่วงใหญ่ๆอะค่ะ ขยายมันออก แล้วก็วางลงไปเลย วางให้ทั่วกายแล้วนะ จากหัวลงมาจนถึงฝ่าเท้าค่ะ ถึงก้นที่เรานั่งอะ วึบลงมาเลยนะ แล้วก็พร้อมกับคำบริกรรม แล้วก็พร้อมกับลมหายใจ พุทแล้วก็ตั้งไว้ที่ศีรษะ โธแล้วก็วางรูปพระแบบฟืดลงมา แล้วใช่ค่ะ ใช่ เราทำแบบนั้นเลย เสร็จแล้วเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันเบา มันเบา ไม่ใช่ว่าเบาเหมือนกับที่พี่เขาบอกนะว่าเบาเหมือนนุ่นเหมือนลอยได้ ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนอาการคล้ายกับวางของหนักๆ ค่ะ มันเป็นแบบนั้นนะ เหมือนมันไม่รัด ไม่แน่น ไม่บีบ ไม่บังคับมันอีกอะ เหมือนกับว่ามันมีความเป็นอิสระเพิ่มมากขึ้น นี่แหละค่ะ มันเป็นแบบยังไงนะ ผ่อนหนัก ผ่อนเบา เราเพิ่งจะมาถึงบางอ้อว่า อ๋อ ไออาการที่ท่านบอกว่าผ่อนหนักผ่อนเบานี่ก็คือแบบให้หาเอาเองนะ แล้วจะรู้เอง ต้องลองถึงรู้เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน คืออย่างนี้เลยนะคะ มันต้องลองเอง ต้องพิสูจน์ ต้องหาเองนะ ถึงจะแบบอ๋อแบบนี้ขึ้นมา ทีนี้ การเปลี่ยนแปลงของเราความคิดมันก็เริ่มเบาขึ้น มันช้า มันไม่วิ่ง มันช้าๆนะมัน หมายถึงว่ามันพอเราจะฟืดออกไปเสร็จแล้วเนี่ย ออกไปได้นิดนึงแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าเรารู้สึกตัวได้แบบอัตโนมัติน่ะ มันฟึบขึ้นมา แล้วก็ความรู้สึกมันก็จางแบบฟาด แล้วคิดขึ้นมาอีกทีนี้ก็ฟาดหายไปอีก คือเราแบบฉลับออกไปอ่ะไอ้ความคิดของเรามันตามฉลับออกไปนิดนึง แล้วมันก็ย้อนกลับมาเอง อัตโนมัตินะ โดยที่เราไม่ต้องกำหนด ว่าให้เราบังคับรู้สึกตัว นี่ก็คือมันวางของมันเอง มันค่อยๆแบบฉลับฟาบเข้ามาน่ะ มันเป็นอาการแบบนั้นเลยอะค่ะ แล้วทีนี้นะ แล้วก็ เวลาเราเข้าสมาธิเนาะ เราก็จะสังเกตตัวเองด้วยว่า วางมือวางยังไง ใช่ วางมือต้องวางในลักษณะที่แบบถ้าวันไหนเราวางมือ ไม่ใช่ท่าที่เราเคยเข้าสมาธิได้อะมันเข้าไม่ได้จริงๆนะ มันเข้าไม่ได้ทำยังไงมันก็เข้าไม่ได้จริงๆ อันนี้เพื่อนลองสังเกตนะ ทั้งวันน่ะทำอะไรมาบ้าง แล้วมันนั่งสมาธิได้ดีมากๆ ให้จำอารมณ์ตรงนั้น กิริยาการเข้า เราวางมือยังไง คือเรา ชำระร่างกายอาบน้ำอะไรแบบเรียบร้อย งานอะไรก็เสร็จแบบเรียบร้อยแล้วนะ ล็อกห้องล็อกประตูอะไรแบบเสร็จเลย คงไม่มีใครมากวนเราแล้ว โทรศัพท์มือถือหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเครื่อง ส่งสัญญาณที่ทำให้เราตกใจอ่ะ ช่วงนี้อันตรายมากเลยค่ะเสียง ใช่ มันจะทำให้เราแบบตกใจมากๆอ่ะ อันนี้อันตรายนะ ช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้เนาะ แต่ว่าคำบริกรรมก็ เบาขึ้นนะคะ แต่ยังไม่หายนะ แต่ยังไม่หาย ทีนี้เราก็ เริ่มแบบ จะมาเพิ่มคำสวดมนต์เนาะ แต่ละคำสวดเราก็จะแบบรู้สึกตัวแล้วก็รู้สึกฟุบ แต่ว่ายังไม่จับภาพพานะตรงนี้เราจับคำแต่ละคำนะให้มันรู้สึกตัว เพราะว่าเราจับสังเกตได้ว่าเวลาเรารู้สึกตัวเนี่ยฟึบมันจะมีอาการแบบฟืดกลับขึ้นมาแล้วมาตั้ง มันจะมีอาการตั้งด้วยนะ ไปแล้วก็ฟืดขึ้นมาแล้วก็ตั้ง เราเปลี่ยนจากความคิดตรงนั้นให้มาเป็นตัวหนังสือที่เราสวดแต่ละคำแต่ละคำ ก็อรหังสัมมาอย่างนี้มันก็จะฟืดไปเสร็จแล้วก็ฟืดขึ้นมาอย่างนี้นะ นั่นแหละค่ะเรา จับมันทุกจุดเลย เพราะว่าหลวงปู่บอกให้ทำอย่างนั้นไง แล้วท่านรับรองด้วยว่า ไม่เกิน2 อาทิตย์น่ะ ได้ผลเลย เชื่อพ่อนะลูก เชื่อพ่อนะลูก แล้วก็ <laughs> ด้วยความแบบเนาะ ความโลภอะ อยากรู้ไงว่าของดีอะมันคืออะไร ใช่ <laughs> อันนี้ <laughs> ยังไม่ทิ้งนะตัวนี้ <laughs> ยังความโลภอะ ความโลภยังแบบ ยังพาไปอยู่เนาะ แต่ว่าเราโชคดีที่ว่าเราเชื่อผู้ใหญ่อะเนาะ
ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าภายในอาทิตย์นั้นมันก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ช่วงนี้คือมันชุลมุนมากเลยอะ เราสังเกตเห็นอาการเปลี่ยนแปลงแล้วพยายามปรับนะช่วงนี้ ต้องคอยสังเกตแล้วก็คอยปรับค่ะ คือเรารู้สึกว่าภาพพระน่ะ มันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นตัวภาระอะ ใช่ เพราะความคิดมันมาใหญ่ ใหญ่กว่าเดิม หนักกว่าเดิม ไวกว่าเดิมด้วย สงสัยก็เป็นเพราะเรายังเป็นฆราวาสนะเนาะ ยังมีแบบออกไปกระทบกระทั่งกับข้างนอกอะค่ะ มันก็ต้องมีบ้างที่อารมณ์ค้างมาแล้วเราแบบ กลับมารู้สึกตัวแบบอัตโนมัติเหมือนเดิมไม่ทัน บางวันก็ทำได้ บางวันก็ทำไม่ได้ เราก็เลยกลับมาแก้อาการนี้ค่ะ แต่ว่าเราจะแก้ยังไงนั้น ก็ขอให้เป็นตอนต่อไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะยาวเกินไปแล้วอะค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม บุญใดที่ข้าพเจ้าเคยได้สร้างมา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินี้ ขอให้ทุกคนได้รับผลบุญร่วมกับข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 การให้ธรรมะถือว่าเป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ สาธุ สาธุ